ในป่าลึกของแอฟริกา นักวิทยาศาสตร์ค้นพบความลับที่น่าตื่นตะลึงของลิง chimpanzee ป่า เสียงร้องของพวกมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงธรรมดา หรือความรู้สึกชั่วคราว แต่กลับเป็นรูปแบบเสียงที่ซับซ้อน มีการทำซ้ำ และใช้ในบริบททางสังคมที่ชัดเจน เสียงเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นคำเริ่มต้น หรือ Proto-words ที่อาจเป็นบันไดขั้นแรกของภาษา ไม่ใช่แค่การเลียนแบบเสียงมนุษย์เท่านั้น แต่เป็นสัญญาณของการพัฒนาระบบการสื่อสารที่มีโครงสร้าง ซึ่งอาจสะท้อนวิวัฒนาการของภาษาพูดในบรรพบุรุษร่วมของเรา นี่คือการวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา เส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับสัตว์ อาจบางลงกว่าที่เคยคิด คำถามคือ เรากำลังได้เห็นแสงแรกของภาษาพูดในสายพันธุ์อื่นหรือไม่ นักวิจัยยังคงศึกษาว่าเสียงเหล่านี้ถูกเรียนรู้และใช้อย่างไรในสังคมของ chimpanzee เปรียบเทียบกับช่วงทารกมนุษย์ที่เริ่มพูด เพื่อเข้าใจความเชื่อมโยงของต้นกำเนิดภาษา สิ่งนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่เรามองความฉลาดและการสื่อสารในสัตว์อื่น ๆ ไปตลอดกาล